またおはようって言って、また夢を見せて、今日も元気で過ごせたらいいよね。こんなに単純で当たり前なことが本当は一番見失いがちだからね。目を開けたまま見る夢、知らない明日へ運ぶメリーゴーランド。君と肩を組んで、君と手をつないで、恋人だったり友達でいたいから、おはようって言って、また夢を見せて、自然なその生き方でいいからさ。
เตรียมพร้อมออกเรือได้
มันคิดจะทำอะไรของมันแหละ
ฮึบ เฮ้ย เอาแล้วนะ ไปเลย
อ๋อโอ้โห
เฮ้ยฮึบ มากอดผมไว้สิฮะ
อ๋อได้
ฮึบ
เฮ้ยอ๋อ
เฮ้
ว้ายโอ้ย
ย ไม่เป็นไรใช่ไหมฮะคุณลุง
โอ้ ยอย่ามาเรียกฉันว่าลุงฉันชื่อเลโอลีโอ
<laughs> รู้สึกว่าก่อนจะไปถึงเกาะโดเล่คงจะมีคนหนังเหนียวรอดไปถึงที่นั่น
ลาก่อนนะเกาะปลาวาฬ ตอน การดวลศักดิ์ศรีพายุ
ฉันไม่เมาคลื่นหรอกแบบนี้สบายมากคืนนี้กินไป2 เป๊กเลยไม่เมา เอาออก
เสียดายเสียดายเก็บไว้เก็บไว้
ไปคนนึงแล้ว
กินเผื่อฉลาม
เจอคลื่นแค่นี้ก็เมาเรือแล้วเหรอตัวใหญ่ซะเปล่าแต่ใจเสาะชะมัดเลย
มันก็แบบนี้ทุกทีแหละไฟไปถึงเกาะโดเล่พวกที่เมาเรือก็ไม่เหลือแล้วเหลือแค่โครงกระดูกกับคลื่น
<laughs>
ตายแน่
คราวนี้มันจะเหลือสักกี่คน
เท่าที่ดูเผินๆคนที่กระดูกเหล็กก็เห็นจะมี <laughs> พี่ชายจะรับไหวหรือเปล่า
หน่อย
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เอาเลย
ฉันเสมอเจ้าหนุ่มนั่น5 เหรียญเอา
อ้าว
ฉัน
ฉันลอง 10 เหรียญเลยเอา
ลอง โอ้โห
อ๋ออ่ะ
อย่าชักดาบจะมีเงินนะ
ทุ่มสุดตัวอ่ะ
ฝีมือฝีมือฉันให้
อืม
เฮ้ยอะไรนักหนาเนี่ย
20
อ๋อ
โอ้ย
อย่าชักดาบนะ
ต่อมาเลยต่อมาเลย
ชักมีดได้
นี่
อย่างนั้นฉันเหมอ30 เหรียญเลยเอา
โอ้โห
เอาโอ
ปราดเปรียวปราดเปรียว้
ยโชว์นานไปหรือเปล่า
นี่ เขาเรียกว่ามือมีด
อ่า อืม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 
เอาตาเริ่มลายแล้ว
คือเอาไงอ่ะ
เอาไงเอาไง
เฮ้ย
เฮ้ย ย่า
โอ้โห ฝีมือไม่เลว
เอาแค่บอกก็พอนะคาซึโอะ ลงไปซะ ลงไปจากเรือลำนี้ซะเถอะนะ
ว่าไงนะ
ไป
เออ จะทำอะไรอ่ะ ปล่อยฉันนะ
จัดการเลย
เอา1 2 3นี่
สอง
เพื่อมนุษยธรรม ตอนที่อยู่บนเรือลำนี้ ทุกคนต้องทำตามกฎที่ฉันตั้งเอาไว้ หากว่าใครไม่พอใจก็รีบไสหัวไปจากเรือลำนี้ซะเข้าใจไหม
หัวผมไม่ใสครับ
พวกเราเป็นลูกค้านะเฟ้ย
ได้แล้วได้แล้ว
ฮะ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ฮะเฮ้ยเฮ้ย นี่แน่
เจ้าหนูตกได้ปลาตัวใหญ่ไม่เลวเลยนี่แถมจะได้ปลาโทบิคาซึโอะที่ปกติไม่ค่อยมีใครตกได้ซะด้วย
ครับ ที่เกาะปลาวาฬก็ไม่ค่อยมีใครตกได้เหมือนกันฮะ
งั้นเหรอ หาวยาวเชียว
ลมหมดซะแล้วเรือก็ได้แต่ลอยนิ่งอยู่แบบนี้ แล้วอย่างนี้ชาติไหนจะไปถึงเกาะโดเร่กันล่ะเนี่ย
อ๋อ
อืม ทำอะไร
อีกไม่นาน พายุจะมาแล้วนะฮะ
อืม
ไม่หรอกนะ ไม่เห็นจะมีคลื่นสักลูก
สายลม กำลังเริ่มก่อตัว แถมยังได้กลิ่นไอเค็มของทะเลอีกด้วย พวกนกนางนวลก็ยังส่งสัญญาณเตือนให้ระวังเลยฮะ
นกนางนวลอย่างนั้นเหรอ <laughs> นายรู้ภาษานกด้วยเหรอเนี่ย
ครับ แต่ก็ไม่ทั้งหมดแล้วนะฮะ
โถ่เอ้ย <laughs> อย่ามาหลอกกันซะให้ยากเลย
เจ้าหนู ลงเรือมาจากเกาะปลาวาฬใช่ไหม
อืม
แล้วพ่อนายทำงานอะไร
เป็นฮันเตอร์ฮะ ถึงผมจะเคยเห็นหน้าพ่อแต่ในรูปอะ แต่ผมก็นับถือท่านมากเลยนะฮะ
งั้นเหรอ พ่อนายก็เป็นฮันเตอร์อย่างนั้นเหรอ เจ้าหนูพยากรณ์
อะไรล่ะฮะ
ที่ว่าพายุจะมาน่ะมันจะมาตอนไหนรู้ไหม
พวกนกนางนวลบอกกันว่าท่าทางจะลูกใหญ่ซะด้วย
โอ้
แล่นเรือไปเรื่อยๆแบบเนี้ย คงอีกสัก2 ชั่วโมงฮะ
<laughs> ฉันเองก็ทำงานบนเรือมานานแต่คนที่เคยพยากรณ์ถูกฉันเพิ่งเจอเป็นคนที่สองนี่แหละ
คนที่สอง
เอาพวกแก รีบชักใบลง
ฮะ
ครับ
ครับ
เฮ้ย
อ๋อ
เร็ว
ช่วยกันหน่อยเร็ว
เอา
สักไปลงเร็ว
เอาเร็วเร็วเร็ว
เสียงดังหน่อยเสียงดังหน่อย
เร่งมือหน่อยเร่งมือหน่อยเก็บไปเก็บไป
มา เร็ว
ปล่อยลงมา
ชักใบให้เหลือเสีย
โอ้ยเรือเสียจะไปได้ยังไงล่ะปะโถ
มันพังเพยพังเพย
น้ำ
ระวังหน่อยสิ
โทษทีนะพอดีมันลื่นหลุดมือไปอ่ะ
โถ่เอ้ยไม่ต้องมาพูดดีหรอก ถ้าคิดจะทดสอบฉันด้วยไอ้นี่มันยังเร็วไป10 ปีไอ้น้อง
ปีนี้ท่าทางจะมีพวกกระดูกเหล็กหลายคน
ฮะ โอ้ยนั่นอะไรกันอะ
อะไรอ่ะ
ไม่รู้เนี่ย
อะไรอ่ะอะไร
ไฟเซนเอลโมไงล่ะ
ไฟเซนเอลโมเหรอฮะ
เมฆประจุไฟฟ้า พูดง่ายๆก็คือเมฆที่มีไฟฟ้ากระจายอยู่รอบ มันจะปรากฏให้เห็นเวลาที่ในอากาศมีประจุไฟฟ้าจำนวนมากเกินกว่าปกติยังไงล่ะ
โอ้โห
อ๋อในที่สุดก็ยอมเปิดปากพูดแล้วเหรอแถมยังอธิบายเป็นฉากๆเหมือนสารานุกรมเลยนะขอบคุณมาก ที่ให้ความกระจ่าง
ในระหว่างที่อยู่บนเรือเนี่ยเขาว่าคนที่ได้เห็นไฟเซนเอลโมไม่เคยมีใครรอดชีวิตกลับไปเลย
<laughs> มันก็น่าสนใจดี
มันต้องมาแน่พายุลูกใหญ่นั่นน่ะ ปีนี้ท่าทางเราจะได้เจอกับคนที่มีความสามารถเหนือชั้นที่เหมาะจะเป็นฮันเตอร์
เออ
เอ้ย
ระวังระวังโอ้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  โอ้ย อ้าวไหน เฮ้ยแม่จ๋าพ่อ เฮ้ย
ทะเลนั้นเป็นเหมือนบ้านของเรา คือเกาะทะเล
กัปตันครับ
อะ
มีน้ำทะลักเข้ามาใต้ท้องเรือครับ
แล้วไปจัดการกับผู้ที่ไม่มีประโยชน์อยู่ไปก็เกะกะเปล่าๆ
ได้เลยครับกัปตัน
เดินหน้าเต็มกำลัง เหินฟ้า
โอ้ย เมาคลืบเลย
ไม่เอาไหนเลย แบบนี้แล้วจะมีหน้าไปสมัครเป็นฮันเตอร์อีกเหรออยากหัวเราะให้ฟันหัก
อ่ะน้ำนะฮะ แล้วลองเคี้ยวหญ้านี่ดูสิฮะอาจจะรู้สึกดีขึ้น
น่าเป็นวัว
กินหญ้าไม่ใช่คนนะ รู้สึกจะมีแค่3 คนนี้สินะ
ชีวิตที่ข้ามต่างน้ำเวียนวน ลอยล่องตามชน
อยากรู้ชื่อฉันอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้ว
ผมชื่อกรณ์ฮะ
ฉันคุราปิก้า
ฉันเลโอลีโอ
คอนคุราปิกาเลโอลิโอ แล้ว พวกเธอ3 คนทำไมถึงอยากเป็นฮันเตอร์ล่ะ
นี่ไม่ต้องมาวางมาถามโน่นถามนี่เป็นกรรมการสอบสัมภาษณ์หรือไงจ๊ะ
เถอะนะตอบหน่อยเถอะ
ว่าไงนะฮะ
ของผมอะฮะเพราะมันเป็นอาชีพของพ่อผมอะ ผมก็เลยอยากจะลองทำดูอะฮะ
นี่ อย่าเพิ่งมาพูดสอดได้ไหมตอนนี้ฉันกำลังคุยกับตาคนนี้อยู่
อ้าว ไม่เห็นจะเป็นไรเลยอะผมก็แค่บอกเหตุผลเขา
แต่ว่าฉันไม่เอาด้วยหรอก ยังไงฉันก็ไม่ยอมบอก ฉันน่ะนะถ้าว่าฉันไม่ชอบถึงต้องดวลกันให้ตายไปข้างนึงฉันก็ยอม
ฉันเองก็เหมือนกันนะเลโอลิโอ
นี่ นายนะอายุเท่าไหร่แล้วมาเรียกชื่อฉันเฉยๆอย่างนี้ได้ยังไงฉันน่ะรุ่นไหนแล้วรู้หรือเปล่าฮะ
ไอ้เรื่องจะพูดโกหกเนี่ยให้ดูสมจริงสมจังอะมันง่ายนิดเดียวเอง
ฮะ
แต่ว่าการกล่าวความเท็จเนี่ยก็น่าละอายพอๆกับความละโมบโลภมากนั่นแหละ
แกเรียกฉันว่าคุณเลโอลีโอเดี๋ยวนี้
แต่ถึงยังไงนะไอ้ที่จะให้มาเปิดเผยต่อหน้าคนที่เพิ่งเจอกันแล้วก็ สำหรับตัวฉันแล้วเนี่ยฉันว่ามันดูจะละลาบละล้วงไปหน่อยละมั้ง เพราะฉะนั้น ฉันจึงไม่สามารถตอบคำถามที่นี่ได้
เรียกคุณเลโอลีโอสิเรียกคุณเลโอลีโอ
คนที่ไม่ยอมตอบก็รีบลงไปจากเรือลำนี้ซะ
เจ๋ย
พวกนายยังไม่รู้อีกเหรอ การทดสอบฮันเตอร์ได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว ตั้งแต่ลงเรือลำนี้มายังไงแล้ว
เจ้าอุ๊ย
นี่
ฮะ
ฮะเจ้าหมอนี่เป็นกรรมการฮันเตอร์ด้วยเหรอ
ก็อย่างที่รู้กันคนที่อยากจะเป็นฮันเตอร์นั้นมีมากกว่าดาวบนฟ้า แต่ว่าการจะหากรรมการตัดสินนั้นไม่มีทั้งกำลังคนและเวลา ดังนั้นเขาจึงจ้างคนอย่างพวกฉันให้มาเป็นกรรมการตัดสิน คนที่ต้องลงจากเรือลำนี้ก็เท่ากับสอบตกหมดสิทธิ์เป็นฮันเตอร์ ถึงแม้จะไปถึงสนามสอบได้ก็จริง แต่เขาก็ไม่เปิดประตูต้อนรับหรอก แล้วพวกนายจะได้เข้าทดสอบจริงๆหรือไม่มันขึ้นอยู่กับการตัดสินของฉัน ดังนั้นก็จึงรีบตอบคำถามของฉันมาซะโดยดี
งั้นก็ช่วยไม่ได้ตกลงฉันยอมตอบ ที่ฉันอยากจะเป็นฮันเตอร์ก็เพราะว่า
ฉันเป็นผู้รอดชีวิตของเผ่าคูน
เฮ้ยฉันยังพูดไม่จบเลยโธ่
ที่ฉันอยากจะเป็นฮันเตอร์ ก็เพื่อจะไปจับพวกโจรชั่ว ที่อยู่ในบัญชีดำยังไงล่ะ
เหตุผลแค่นั้นเองเหรอ
เมื่อ4 ปีก่อนเผ่าของฉันถูกฆ่าล้างเผ่า คนร้ายก็คือพวกกองโจรเงามายา ฉันต้องแก้แค้นพวกมันให้ได้
ถึงได้อยากจะมาเป็นฮันเตอร์อย่างนั้นเหรอ กองโจรเงามายาสูงลิบลิ่วขนาดฮันเตอร์มือหนึ่งยังไม่กล้าเสี่ยงแบบนี้เท่ากับล้นหาที่ตายเปล่าๆนี่นะ
ฉันไม่เคยกลัวตายแม้แต่น้อย ที่ฉันกลัวที่สุด คือกลัวความแค้นเนี่ยจะสลายหายไปเป็นอากาศธาตุ
แค้นลึก
ไม่ต้องมาทำเป็นแต่งนิยายหลอกเด็ก คิดจะแก้แค้นไม่เห็นจะเป็นต้องมาเป็นฮันเตอร์เลยนี่นะ
นี่เป็นคำถามที่โง่เง่าที่สุดในโลกเลยนะ ถ้าหากไม่ได้เป็นฮันเตอร์ ที่ที่เราเข้าไม่ถึงข่าวสารที่สอดแนมไม่ได้หรือสิ่งที่ทำไม่ได้เนี่ยมันมีอีกมากมายนะเลโอลิโอ
บอกแล้วไงให้เรียกคุณเลโอลีโอ
แล้วเหตุผลของคุณเลโอลีโอคนนี้ล่ะ
ของฉันน่ะเหรอ ฉันขี้เกียจเดาคำตอบที่จะถูกใจลุงงั้นขอตอบตรงๆเลยก็แล้วกันนะ เงินยังไงล่ะ ฉันจะเป็นฮันเตอร์เพื่อจะหาเงินถ้ามีเงินไม่ว่าอะไรก็มีได้มีบ้านหลังใหญ่มีรถงามๆมีเหล้าชั้นเยี่ยมดื่มรวมทั้งสาวๆสวยๆไว้กอดด้วย
สันดานมันซื้อด้วยเงินไม่ได้เหรอเลโอลิโอ
นี่มันครั้งที่3แล้วนะ รู้สึกจะปากคอเราะร้าย รู้สึกว่าไอ้พวกคนเผ่าคูนี่จะไม่รู้จักมารยาทเอาซะบ้างเลย
ถอนคำพูดเดี๋ยวนี้นะเลโอลิโอ
คุณเลโอลิโอ มาเลย
ด้วยความยินดีเลย
นี่พวกนาย ฉันยังพูดไม่จบเลยเฮ้ยหยุดก่อน
ปล่อยเขาไปเถอะฮะ ถ้าเราอยากรู้จักใคร เราก็ต้องรู้ให้ได้ว่าเขาโมโหด้วยเรื่องอะไรนะฮะ มันเป็นคำสอนของคุณมิโตะที่ผมชอบที่สุดเลยละฮะ ผมคิดว่าเหตุผลของสองคนนั่นน่ะ ต้องสำคัญต่อพวกเขามากๆเลยอ่ะ อย่าไปห้ามเขาเลยนะฮะ
โอ้โหอะไรเนี่ยลมพัดแรงกว่าที่คิดซะอีกนะ ฮะงั้นก็ต้องรีบเอาใบขึ้นแล้วอ่ะ
ถ้ายอมขอโทษฉัน ฉันจะยกโทษให้ เลโอลิโอ
นายนั่นละจะต้องขอโทษฉันก่อนคุณลาปิก้าไม่งั้นฉันจะไม่ถอยแม้แต่ก้าวเดียว
เอาแล้วนะ
ยา เฮ้ย
โอ้
เฮ้ย ฝีมือไม่เลวเลยนี่
นายก็เหมือนกันแล้วนะเฮ้ย
คาซึโอะ ระวังตัวด้วยนะ
ยะยะ
คาซึโอะ
ฮะฮะ
ฮะ
ฮะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ฮะเฮ้ย
เฮ้ย
อ๋อ
เฮ้ย
ขอโทษนะ ขอบใจนายมากเลยอ่ะ ดึงเลย
ออกแรงหน่อย
ออกแรงหน่อยออกแรงหน่อยอย่าออกแต่เสียง
เสียงดังหน้าแดงแรงไม่ออก
นี่ก่อน
หืม
แกทำอะไรของแกน่ะบอกได้ไหมฮะ
ทำอะไรแบบสิ้นคิดไง
ถ้าพวกฉันไม่ช่วยเอาไว้แล้วก็ ป่านนี้แกกลายเป็นสาหร่ายใต้ทะเลไปแล้ว
แต่ว่าก็ช่วยผมไว้ไม่ใช่เหรอฮะ
ฮะ
ฮะ
นี่ แล้วดวลกันน่ะเป็นยังไงบ้างอะ
ดวลกันเหรอ เรายังดวลกันไม่เสร็จนี่นา
เมื่อกี้นี้ฉันขอถอนคำพูดนะ ขอโทษด้วย คุณเลโอริโอ
เฮ้ยก็ขอโทษอะไรกันเล่าไม่ต้องหรอกเรียกเลโอริโอเฉยๆก็ได้ ฉันเองก็ต้องขอโทษนายด้วยที่ฉันพูดไม่ดีเกี่ยวกับเผ่าของนายฉันขอถอนคำพูดทั้งหมด
<laughs> พวกนาย3 คนสอบผ่านแล้ว
ฮะ
ฮะ
อ๋อจริงเหรอฮะกัปตัน
เออ ฉันจะต้องรับผิดชอบพาพวกนายไปส่งให้ถึงเกาะโดเร่
โอ้ยยอดเลยยอดเลยหวังว่าเรือสปาลังเคลำนี้คงไม่ล่มซะก่อนนะ
ปากสับปะรังเค <laughs> เชื่อมือกัปตันสุดหล่อเถอะนะ <laughs>
ในสุดก็มาถึงเกาะโดเล่แล้ว แต่ว่าสนามสอบมันอยู่ที่ไหนกันล่ะเนี่ย เดินมาตั้งนานยังไม่เห็นเจอเลยอ่ะ ติดตามชมฮันเตอร์ได้ใหม่ในตอนหน้านะครับ แล้วพบกันฮะ
聞いたのね、大地にそよぐ風の声。遠い記憶呼び覚ます。雲の流れる先に何があるというの。森の向こうの明日を知ってしまったのね。行きなさいさあ、約束の家振り向かないで、信じなさいさあ、溢れる想い強さに変えて駆け回るあなたの足音、私は一人風に探すわ。